โอเคครับ สวัสดีครับนะฮะ อันนี้ก็ อยู่กับผม Numusic นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเสียงเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นรุ่น RE20 นะครับ เป็นของUSA นะครับผมนะของอเมริกานะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงนะครับก็อย่างได้ยินเลยนะอย่างที่ท่านได้ยินนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับนะเสียงมัน เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือเสียงมันเพี้ยนผิดปกติ หรือเปล่านะครับนะลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ นะส่วนตัวนี้นะครับผมนะฮะก็ราคาตลาดเขาขายกันอยู่ 8,000 อัพนะครับผมนะ 8,000 ขึ้นไป นะครับ ก็ตัวนี้ผม ขายในราคา 3,500 บาทนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเอง นะฮะ ก็เอาเป็นว่าขายตามสภาพก็แล้วกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมนะ แล้วก็ลองฟังเสียงแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับนะกับไมค์ ตัวนี้นะครับผมนะเขาขายกันอยู่หลักหมื่นนะครับนะผมขายอยู่ที่ 3,500 นะครับนะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนตัว low cut นะฮะปรับแล้ว ไม่ เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเป็นว่าขาย คนที่รับได้นะครับผมนะคนที่รับงานนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นของ USA นะครับผมนะเป็นของแท้ของแท้เลยนะครับผมนะก็ลองดูว่านะครับผมนะเสียง ชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขายตามสภาพนะครับนะตามสภาพเลยนะครับ ตัวนี้ก็ 3,500 บาทนะครับผมนะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอัดเข้า Audio Interface นะฮะ bypass ไม่มี EQ ไม่มีอะไรเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมนะปกติผมเล่นของ SM 7B เคยเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้น้อยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ น้อยไม่ค่อยมีนะฮะค่อนข้างที่เงียบนะครับผมนะลองดูนะครับผมนะใครที่สนใจไมค์ไว้เอาไว้แบบไปพูดนะฮะแล้วไม่ก็เป็นร้องเพลงก็ได้นะครับผมนะในราคา 3,500 บาทนะครับผมนะอันนี้ผมขายถูกนะครับขายตามสภาพนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเสียง มันเพี้ยนหรือว่าอะไรยังไงก็ ดูคลิปนี้แล้วลองตัดสินใจดูนะครับผมนะสินค้าไม่มีประกันให้นะครับผมนะซื้อแล้วไม่มีรับคืนนะครับผมนะเพราะว่าราคาถูกถูก 3,500 บาทนะอันนี้ครับ 3,500 บาท ปกติเขาขายกันอยู่ประมาณ 8,000 อัพหรือ 10,000 15,000 16,000ประมาณนี้นะครับนะอันนี้เอาไปเลยครับ 3,500 บาท ขอบคุณด้วยครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ